ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoner Cast นะครับ สวัสดีครับคุณจุกครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของ patch อัปเดตใหม่นะครับ 2.0.7 นะฮะ ถามว่าทำไมต้องมาทำคลิปขนาดนี้ว่าผมเห็นว่า เอ้ย มันมีหลาย ๆ ส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะช่วยประหยัดเวลาในการเล่นได้เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไป go through กันเร็ว ๆ เลยนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ ใน patch ใหม่เนี่ย 2.0.7 เนี่ย ความแตกต่างที่เราจะเห็นขึ้นมาคือปุ๊บ พอเราเข้าเกมมาเราจะเห็นน้องเอเลียเนี่ยเดินไปเดินมาแล้วก็มีกล่องของขวัญอยู่ข้างบนนะครับ แล้วพอแถบลงไปก็จะมีหน้าตานี้ขึ้นมานะฮะ
อืม
สำหรับ patch 2.0.7 เนี้ยน้องเอเลียเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเราอย่างแท้จริงนะครับ คือเป็นคน
อืม
บงการชีวิตเราในทุกเรื่องทีเดียวนะฮะ สำหรับหน้าที่ของน้องเอเลียเนี่ยคือมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ก็คือ 1 น้องเอเลียเนี่ยเขาจะรวบรวมกิจกรรมทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงเวลาที่กิจกรรมนั้นกำลังจะมาถึง อย่างเช่น ช่วงนี้ จะมีกิจกรรมคูณ2นะครับ ก็จะมีบอกเลยว่าเอ้ยอีกกี่ชั่วโมง กิจกรรมนี้จะมาถึงนะฮะ แล้วก็แบบมีบอก
อืม
รายละเอียดย่อยๆด้วย อย่างเช่น World Boss จะมาเมื่อไหร่ Guild War จะGuild War เนี่ยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ อย่างเช่นอันนี้ของผมคือ Guild War เปิดอยู่นะครับ แล้วก็Daily Mission เป็นยังไงทำเสร็จหรือยัง 12 ข้ออะไรอย่างนี้ แล้วพอแท็บลงไปในแต่ละปุ่มเนี่ยก็คือเราก็จะเข้าไปในตัวหัวข้อของกิจกรรมนั้นๆได้นะครับ
อืม
นี่มี Daily Energy Gift ด้วย
คือคุณจะไม่มีทางพลาดอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งน้องเอเลียเนี่ยก็จะมาบงการชีวิตของคนโดยสมบูรณ์นะฮะตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยคือมุมซ้ายบนก็คือ นาฬิกาของเซิร์ฟเวอร์นี่แหละก็คิดว่าคำถามตาม community ที่แบบว่า เอ๊ะ อันนี้พอช่วงนี้มากี่โมงกิจกรรมอะไรพวกนี้ เวลาที่เขาให้เวลามาเขาจะไม่ได้ให้เวลาไทยมาไง บางครั้งเราก็ต้องมานั่งแปลงเวลาเองถูกบ้างผิดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะไม่มีตกหล่นละนะครับ
อ๋อ
สำหรับน้องเอเลียเนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์อีกด้วยนะ ก็คือสามารถเปลี่ยน costume ได้ด้วยนะครับ นี่อันนี้คือ costume พื้นฐานนะฮะ แล้วก็เป็นคริสต์มาส ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นการตลาดของ Com2uS หรือเปล่า ในอนาคตจะต้องซื้อชุดให้น้องเอเลียไหมนะครับ ในเมื่อเรามีผู้จัดการส่วนตัวขนาดนี้แล้วนะฮะ เนี่ยก็เป็น
ทุกอย่างต้องจ่ายเงินนะ
ทุกอย่าง <laughs> ตอนนี้ไม่ต้อง summon แล้วนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้เป็นอันแรกนะครับ อันที่ 2 ของ patch 2.0.7 เนี่ยคือเรื่องของ World Boss นะครับเรื่องของ World Boss เนี่ย รายละเอียดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเขาบอกว่า Com2uS เขาบอกว่าหลังจากที่เขาสังเกต ตัวเกมมาสักพักหนึ่งนะครับ ในตั้งแต่ตอนที่ World Boss มันเข้ามาเนี่ยนะครับเขาก็สังเกตได้ว่าเอ๊ะมันต้องมีส่วนที่มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนั่นแหละ
อืม
โดยการปรับเปลี่ยนคร่าวๆใน patch นี้จะมีดังนี้นะครับ ก็คือ 1เนี่ยวิธีการคำนวณ damage ใน World Boss อาจจะเปลี่ยน ให้มัน balance มากขึ้นนะครับ ก็คือ 1 สายโจมตีเนี่ยจะยังมีอิทธิพลต่อการคำนวณ damage เหมือนเดิม แต่ว่าการคำนวณนี้มันจะซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันนี้ก็ต้องลองดูกันอีกทีว่าไอ้ความซับซ้อนเนี้ยมันจะเห็นผลชัดเจนมากแค่ไหนนะครับ ข้อที่ 2 คือ
อืม
Monster ที่มีบทบาทในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเนี่ย ก็จะช่วยในการเพิ่ม damage กับ World Boss ที่มากขึ้นเช่นกันนะครับ
อืม
แล้วข้อสุดท้ายคือธาตุเนี่ยจะมีผลกับ World Boss มากขึ้นนะครับ ซึ่ง World Boss เนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันวันนี้ก็คือ World Boss เนี่ยจะเป็นธาตุไฟกับน้ำนะครับ สังเกตที่ไหล่ของมันนะฮะก็จะเป็นน้ำกับไฟเนาะ ซึ่งจะทำให้
อืม
monster ที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยได้เปรียบในการทำ damage กับ World Boss มากกว่าธาตุอื่นๆนะครับ อันนี้เนี่ย Com2uS บอกว่าในอนาคตอ่ะอันนี้มีปรับแน่นอน ต้องดูว่าจะปรับยังไงนะฮะอย่างเช่นแบบอ่ะที่ต่างว่าเราอันนี้คือการคาดการณ์นะ อาจจะเป็นการแบบเอ้ยปรับ ธาตุของบอสใหม่เราอาจจะเห็นไหล่ของบอสเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นธาตุมืดแสง <laughs> อะไรอะไรประมาณนี้ อันนี้เดาเดานะฮะมโนล้วนๆนะฮะ
เขาบอกอยู่แล้วว่า World Boss มันจะมีเปลี่ยนธาตุนี่
เออแต่เขาบอกว่าเขาจะไปเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป
อืม
ตอนนี้ใครมี monster ธาตุน้ำก็เอาธาตุน้ำลงไปสกรรมยำบอสเลยนะฮะ
อืม
โอเคสำหรับข้อที่ 3 นะครับอันนี้เป็นแบบรายละเอียดทั่ว ๆ ไปละนะครับ Monster Storage นะครับก็คือจะเพิ่มไปเป็น400 ช่องนะครับจาก 350เป็น 400 ช่อง
อืมคือดองกันเยอะๆเลย
ใช่ คราวนี้แบบเอาแบบอยากใส่อะไรใส่ไปเลย 400 ช่องนะครับ อัพให้เต็มนะฮะ แต่ตอนนี้โหยังอัพไม่เต็มเลยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ มีฟีเจอร์ในการจัดทีม monster ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าจะใช้ใน Arena หรือว่า Guild War ได้ด้วยนะฮะ นี่ นี่ก็คือจะมีเนี่ยเหมือนกับว่าเราอ่ะจัดทีมแล้วก็เอาทีมนั้นๆใส่เข้าไป
อืม
ตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับผมเล่น Guild War อันนี้คือจะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยให้ประหยัดเวลามากขึ้นนะฮะ
อืม
ผมก็ปุ๊บเนี่ยกดเลย เลือกทีมนี้แปะเข้าไปเลยนะครับ save
คนมีมาต้องนานแล้วนะ
เออใช่ควรมีมาตั้งแต่ตอนแรกก่อนหน้านี้ละแต่ว่าจริง
เออไปเก็บไว้ทำไม
เออแต่เพราะว่าเอ้ยมันเจ๋งดีมันช่วยประหยัดเวลาเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
นี่เอ๊บทีนี้ อันนี้คือความสามารถในการจัดทีมนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนในการพัฒนาตัว UI ให้ดีขึ้น อันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาเพื่อนๆได้อีกเหมือนกันนะครับ เริ่มจากอันแรก monster ของเพื่อนนะครับ จะมีหน้าตาแบบใหม่นะฮะ นี่อย่างเช่นอันนี้เป็นต้น เนี่ยพอเรากดค้างลอยปุ๊บ เราก็จะเห็น monster ของเพื่อนพร้อม rune แล้วก็ stat ทั้งหมดอย่างชัดเจนนะครับ
เป็นการส่องบ้านที่ง่ายขึ้นไม่ต้องไปเข้าบ้านเขาอะไรอีกแล้วส่องได้เลย
ใช่ส่องได้เลยไม่ต้องไปคอยเข้าบ้านแล้วไปคอยดักตีหัวป้นนะครับก็ดูได้เลยตัวไหนดีนะครับ rune อะไรเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีนะมันดีในแง่ที่ว่าเอ๊ะเวลาที่แบบเราจะเอา
อืม
monster เพื่อนมาลงใน dungeon หรืออะไรที่ยากๆอ่ะบางทีแบบเอ้ยเราก็ต้องดู rune เขานิดนึงอะไรเงี้ย
อืมรู้กันไปเลยกากหรือดี
กากเลยดีนะครับ <laughs> เป็นการเปิดเผย
อืม
โดยตรงๆบอกว่ามันดีกว่าการที่แบบกดลงไปแล้วก็เอาลุยเราก็แพ้กลับมานะ
มันก็มัน make sense กว่าเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเขาใส่รุนประเภทไหนด้วยไงก็จะรู้ว่ามันเป็นสายไหนไง
ใช่หรือว่าอาจจะลอกก็ได้ไงแบบเอ้ยใช้แล้วประทับใจอ่ะลอกอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันต่อไปความเจ๋งของมันอยู่ที่ Monster Collection นะครับ Monster Collection เนี่ยจริงๆ อันเนี้ยเป็นอันนึงที่เคยอยู่ใน patch ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเหมือนกับเขาเอาออกไปเพราะว่ามันมีบั๊กแต่ว่าอันนี้เขาเอากลับมาแล้วนะครับ ก็คือ Monster Collection เนี่ยตอนนี้เราจะสามารถที่จะ ดู Monster แบบเปลี่ยนธาตุได้เลยนี่นะครับ อย่างนี้อย่างนี้ มาดูตัวที่ฮอตฮิตดีกว่า Ifrit เนี่ยมีหลายคนถามว่าไอ้มันมีธาตุแสงไหมนะครับ อันนี้ธาตุแสงมันก็ไม่มีนะฮะแปลก็คือโดยสรุปคือ Ifrit แสงมันไม่มีจริงนะครับ ตอนนี้ณ patch ปัจจุบัน
อืมอืมอืม
แล้วก็เราสามารถที่จะกดเปลี่ยนธาตุไปมาได้แล้ว เรายังสามารถที่จะกดที่ตัวรูป monster มุมขวาบนนะครับ เพื่อเปลี่ยนสับไปสับมาระหว่าง Awaken กับไม่ Awaken ได้ด้วยนะฮะ
อืม
อันนี้คือแต่ก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งคอยกดดูทีละธาตุใช่ไหมนั่งหานั่งไล่มันเสียเวลาเขาก็เลยทำแบบนี้มาให้เลยผมว่าก็ดีขึ้นนะครับ
กลัวแพ้เกมใหม่ๆเปล่า
เออใช่ สงสัยว่าคือจริงๆแล้วว่ามัน ผมว่า Summoner War เนี่ยเป็นเกมที่ดีนะ คือของเดิมอะ UI มันก็ดีระดับหนึ่งละ มันยัง improve ได้อีกอะเออเจ๋งดีเหมือนกัน นะครับโอเคสำหรับอันต่อไปนะครับ monster ที่อยู่ใน Storage เนี่ยจะสามารถออกมาสู้กับ World Boss ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากได้มานานละนะครับ World Boss เนี่ยถ้าเกิดสมมติ Monster Level 30 เนี่ยเออมันไปนอนอยู่ใน Storage เนี่ยของเก่ามันจะเอาออกมาสู้ไม่ได้นะฮะซึ่งบางทีทำให้ตกหล่นไง
ไม่ใช่ตกหล่นหรอกกว่าจะสู้เพราะว่านั่งกดออกมาเสร็จแล้วต้องส่งเก็บกลับไปอีกต่างหาก
เออมัน ต้องเก็บกลับไปอย่างเหนื่อยนะฮะ
เออ
แล้วก็ Arena นะครับสำหรับ Arena เนี่ยตำแหน่งของ monster เนี่ยนะครับจะเป็นไปตามลำดับที่ศัตรูจัดไว้อย่างเช่นเนี่ยนะครับก็คืออย่างทีมนี้ ตัวอิฟริตมืดจะไปอยู่ซ้ายสุด เวลาที่เราเข้าไปต่อสู้นะครับอิฟริตมืดจะอยู่ซ้ายสุด แล้วก็รองลงมาก็คือซ้ายก็คือมองน้ำขวาก็คือ Archangel แล้วก็ปิดด้วยพัดลมอยู่ขวาสุดนะครับนี่เขาจัดลำดับแบบนี้มาเลยเพราะของเก่าอ่ะลำดับมันไม่ตรงไปตรงมาไงมันเปลี่ยนไปมาได้นะฮะ
อืม อืมแต่มันมีผลอะไรไม่มีผลนี่ปะ
มันแค่ทำให้เราดูออกเฉยๆไงว่าเอ๊ะ คือของเดิมอะลำดับมันไม่เรียง อันนี้ของใหม่คือมันเรียงลำดับมาให้เท่านั้นเอง
อืมอืม
ทีนี้เห็นเขาบอกว่าใน patch นี้อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือเขาบอกว่ามันสามารถที่จะขาย Summon Piece ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนมันขายยังไงนะฮะ อันนี้คือไม่เคยขายเหมือนกัน
ขายให้เพื่อนหรือว่าไง
ขาย Summon Piece อะคือน่าจะขายทิ้งแหละ เออเห็นเขาบอกมันขายได้นี่มันมีปุ่ม
อืม
sell ให้ด้วยคือขาย Summon Piece ได้นะครับ ก็
อืม
ใช้จักรยานในการกดนะฮะ
ไม่แต่มองว่ามันก็ make sense นะไม่งั้นนะข้อมูลนี้มันต้องเก็บเรื่อยๆมันก็เป็น record ที่มันเปลืองไง
อ๋อในฝั่งมองในฝั่งผู้
ใน database อ่ะ
ในฝั่งผู้ดูแลเกม
เออ
หรือว่าจริงๆทีนี้
ก็ จ่ายค่าให้แล้วกันบอกว่าล้างเซิร์ฟเวอร์หน่อย
ล้างเซิร์ฟเวอร์หน่อยช่วยให้ user ช่วยล้างเซิร์ฟเวอร์หน่อยฮะ
เออให้เงินนิดนึง
โอเค ขาย Summon Piece ได้นะครับ แล้วก็ เวลาที่มีคนซื้อ Daily Package เนี่ยนะครับ ก็ Daily Package เนี่ยจะมีเพิ่มมาแพ็คหนึ่งนะฮะ ก็ได้เวลาถลุงตังกันอีกแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าแพ็คนี้มันเนี่ยมันจะมีแพ็ค Dark Light นะครับ มาขาย 4 แพ็ค ก็
อืม
สำหรับแฟนชาวแสงมืดเนาะ
เอ้ยมีคนซื้อนะ
เออเนี่ยที่
ที่ EU อะ EU
อ๋อจูเลย
ไม่บอกชื่อเต็มนะ EU แบบเขาซื้อที30ใบ Dark Score เว้ย
อ๋อ อ๋อ อูอี้อีอูเหรอที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสาว
เออ EU อ่ะ
อูอี้อีอู เดี๋ยวเขามาถล่ม channel แล้ว โอเค
ได้เซ็นเซอร์นิดนึง
โอเค ก็สำหรับแพ็คนี้นะครับ มันจะขายเป็น Summon Piece นะครับ ก็คือเป็นชิ้นย่อยๆอะแหละ มันไม่ได้ขายเป็น scroll ใหญ่นะฮะ ก็เรียกได้ประมาณสัก3ครั้ง
อืม
อันนี้ก็ใช้จักรยานในการซื้อ
คนก็กดกันมันมือเลย
กดกันมันมือนะครับ โอเค แล้วก็แพ็คเนี้ยเวลาที่อย่าง แล้วสำหรับแพ็คเนี้ยมันจะมีแพ็คที่เป็น Daily ด้วยนะครับอย่างเช่น2แพ็คแรกเนี่ยเขาบอกว่าภายใน 48 ชั่วโมงก่อนที่แพ็คจะหมดอายุจะมี alert ส่งไปบอกนะครับ ว่าใกล้จะหมดแล้ว Not
เอาคุณอู๋ยังหาช้างมืดไม่เจอนี่กดเลย
กดเลยใช่ไหมเอา 99 เหรียญได้ได้ได้
หนทางมาให้แล้วไง
นี่กำลังคิดว่าจะเอางบกลาง 2noobs ไปซื้อหมดทุกตัวนะครับ <laughs> โอเค
เอามือถือขว้างเลย
<laughs> ทุกวันนี้แม้แต่ซาลาเปาหนึ่งลูกยังไม่ได้ <laughs> ยังจะไปเอาไปซื้อแพ็คอีกนะครับ
อืม
โอเค แต่ไม่มีปัญหาครับโอเคสำหรับอันต่อไปนะครับ ก็อันนี้คือหมดในรายละเอียดทั้งหมดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อันต่อไปก็จะมีการแก้ skill ต่างๆนะครับของฮาร์กแสง ฮาร์กลมนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เอารายละเอียดของตัวที่ผมแบบคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะแปลง่ายๆเลยกัน อย่างฮาร์กลมเนี่ยมันจะมีท่าชื่อเดียซองนะครับ ท่านี้ก็คือ เขาบอกว่าถ้าเกิดเวลาที่ฮาร์กลมเนี่ยมันติดเกราะแตกอยู่แล้วมันใช้ท่าเดียซองเนี่ยนะครับ ก็คือทำให้ฮาร์กลมอ่ะได้เกราะแต่ว่าจะไม่ลบเกราะแตกออกนะครับ แล้วก็แก้การแสดง ช่วงเวลาของ skill อะครับ คือการที่แบบคงอยู่อ่ะ ของเดิมอ่ะมัน display ผิดจากเป็น3 turn แต่อันนี้มันจะลดเหลือ2 turn แล้วนะครับ อย่างถูกต้องนะฮะ แล้วก็
อืม
สำหรับ Fairy King นะฮะ Fairy King เขาบอกว่ามันตัว Fairy King เนี่ยมันจะมีท่านี้นะครับ ก็คือ ท่าที่ชื่อว่า Rageful Return นะครับท่านี้ก็คือเวลาที่ Fairy King ตายแล้วเนี่ยมันจะระเบิดตู้มออกมาใช่ไหมแล้วก็ทำ
อืม
damage ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับทีนี้ท่านี้เนี่ย
อืมอืม
มันจะไม่ apply เข้ากับ rune stun ได้แล้วนะครับ ก็คือทำ damage ได้อย่างเดียวเลย มันตัดออกนะฮะ
อืม
แล้วก็มีของตัว Fairy King Dark ด้วยนะครับ แต่อันนี้คือผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เหมือนกัน ใครที่มี Fairy King Dark เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะ <laughs> ว่าเป็นยังไง หายากน่าดู
อืมเอากันอย่างนี้เลยง่าย
<laughs> นะครับโอเค แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการปรับปรุง skill เมื่อตะกี้ก่อนนั้นเนี่ยคือการ fix bug ในตัว แก้ bug ในตัว skill นะครับ แต่อันนี้คือการปรับปรุงตัว skill ให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่ง skill ของตัวที่ถูกปรับให้ดีขึ้นเนี่ยมันคือตัวนี้นะครับ ตัวเต่ามืดนะครับ โอ้ถ้ามันมีสั่งงานด้วยเสียงก็ดีเนี่ยแบบพูดว่าเต่ามืดปุ๊บแล้วเต่ามืดขึ้นมาเลยนะฮะ
ๆอืม
อันนี้ <laughs> มโนหลักๆเลย
ไม่แต่คนไทยก็จะชื่อรู้ชื่อไทยอยู่ดีป่ะว่าเต่ามืดแล้วมันชื่อมันชื่อวุนฮักอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจะเข้าใจไหม
บูนฮัก โอเค อันนี้ Secret Visit นะครับ ก็มีการพัฒนาท่านี้ขึ้นมา 1 อันนะครับ โดยรวมๆ สิ่งที่เพิ่มขึ้นในท่านี้คือเพิ่ม HP ขึ้น 15%นะครับ ตอนนี้เอฟเฟกของท่า Secret Visit ของเต่ามืดก็คือ Stun Enemy นะครับ ตัวที่มี Attack Bar สูงสุด 1 turn แล้วก็ลบไอ้พวก Weakening Effect กับพวก buff แดงจากตัวเรา แล้วก็เพิ่ม HP 15%อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เพิ่ม Attack Speed แล้วก็มี buff ไม้กางเขนเพิ่มเลือดให้เรา 15% 2 turn นะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นท่าที่ดีขึ้นนะฮะ
อืม
ก็วุนฮักนี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ถ้าใครกินไปแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
นะ น่าเสียดายที่เป็นธาตุมืดด้วยใช่ไหมเออแต่
ใช่
จบไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดต 207 นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีข้อมูลดีๆ เราก็จะนำมาแชร์ให้เรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อยากได้ตัวไหน อยากให้เราช่วยรีวิวตัวไหนจัดทีมยังไง เชิญที่
ครับ
channel Facebook ของเราแล้วก็ YouTube นะครับ ขอบคุณสำหรับการครับ
แล้วก็เราออกคลิปทุกวัน
ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ
พุธและวันอาทิตย์นะครับ ก็กด subscribe ไปแล้วมันก็จะขึ้นเตือนให้เวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะ
ใช่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ขอบคุณทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ